นี่นะ เรามาเจอคนป่าอยู่ในป่านะคะน้องๆ ดูดิ อุกะ อ้าวคนป่าคนป่าจะไปไหนคะ คนป่า คนป่าระวังลื่นนะ
ตรงนี้ลื่นมากเลยสนุก
โอ้ อันนี้คนป่าเหรอเนี่ย คนป่ามีเสื้อชูชีพด้วยค่ะทุกคน มาดู โอ้อย่าทำร้ายเรานะ เธออย่าทำร้ายเรานะดูดูดูคนป่าคนป่าสองอันนี้เฮ้ยคนป่า คนป่าสองพี่น้องนะคะ ระวังลื่นนะคะ
มีน้ำอะไร มีน้ำอะไร
โอ้คนป่าคนป่าเขาจะเล่นน้ำให้เราดูนะ แข่งปลาเอาหาปลาเอาคนป่า โอ้โหเอา คนป่าเล่นน้ำสิ อย่าลงไปลึกนะ อุกะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหเชื่อบอยชี
คนป่าพูดได้ไหม
我
อะไรวะน่ะ อยู่ในป่าแบบนี้กินอะไรกันคะ
我不能，我
เอา
不。
แอปเปิ้ล
กินดินกินดินกินดิน
โอเค ในวิถีชีวิตของพวกคุณทำให้เราดูหน่อยสิว่าคุณใช้ชีวิตกันยังไง
นี่ กูกะ
我说，我说这家，我
แวะ
烧这啥说笑？说这才肉串串死了，我
ลื่นลื่นลื่น
我在说，做这个走着。
อันนั้นคืออะไรคะ นั่นคืออะไรคะ
啊，这回来，啊是啊，
เอา
我出发，我出发去，我出
算了算
我。
算了算了啊，算了，
<laughs>
哦，算了算了，哦，
ขอดูหน่อยค่ะ
我算了个算了，
นี่นะคะ คนป่าเขากินอันนี้กันนะคะ
哦，算了算了，
สักละสักละ
我啥在车？
โอ้สักละสักละ
我不去，我一。
เอาอีก <laughs> คนป่าบอกว่าเอาอีก ไปค่ะ
这个这个这个，
<laughs>
嗯。
เอ๊ะ อย่ามาอย่ามาค่ะ มันลื่นค่ะ เดี๋ยวคนไม่ใช่คนป่าจะไปเอาให้ค่ะ
我上面好了。嗯，
น้ำมันแรงอ่ะ
上个来，上个来，算了算了，算了算了，啊，上个来，嗯，算了算了，嗯，啊哈，哼，算了算了，
อยากได้เยอะๆ คนป่า
算了算了算了，我拿不拿。
สกแลกสกแลกสกแลก นี่คนป่าเขากำลัง หา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
จับเลยกันจ้ะ
สับปะรดกระซาให้เรานะ โอเค เอาไปให้คนป่าตัวน้องก่อน ฮะคนป่า
โอเค
คนป่าพูดว่าโอเคนะทุกคน
我不去，又没吃吧。
โอ้ โอ้ 算了算啊哦。
เอาไปต้มกินเอาไปต้มกิน
เอาไปต้มกิน คนป่าบอกเอาไปต้มกินค่ะทุกคน
算了算了算
โอ้
了，算了算了，算了算，我算了，
สนุกไหมจ๊ะอุ้ย
我算了算了，no no no，我算了算了算了，算了算了，算了算了算了，哦，算了算了算了，
啊，一个啥耶？又是啥耶？
我算了算，
อันนี้คือวัฒนธรรมอะไรคะเนี่ย
啊算了，这么个气没事。
我的气死个死掉吧！
โอเคโอเค
อันนี้คือคิมจ้ะ
อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยคนป่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายรับเชิญพรุ่งนี้ใหม่นะโอเคบอชี รับเชิญพรุ่งนี้หน่อยก็จะลิ่งก็ไลค์ก็แชร์